ปัจจุบันมีเทคโนโลยีการดูดไขมันนะครับประมาณสัก 5-6 วิธีนะครับขึ้นกับพลังงานที่ใช้ในการทำให้ไขมันมันแตกตัว ที่โรงพยาบาลของเราก็ใช้อยู่ 2 เทคโนโลยีนะครับในการทำให้ไขมันมันแตกตัวนะครับหรือว่า 2 เครื่องนะครับก็คือเครื่องที่ 1 ก็คือเครื่อง VASER นะครับเป็น Ultrasound Assist liposuction นะครับก็คือเป็นการใช้คลื่นอัลตราซาวด์ในการตีให้ไขมันมันแตกตัวเอาเป็นก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็ดูดมันออกมา ข้อดีของการใช้เครื่องนี้ก็คือมันมีพลังงานความร้อนในการทำให้มันไขมันมันแตกตัวได้ง่าย เส้นใยพวกที่อยู่ในตัวไขมันมันแตกตัวออกมานะครับแล้วก็ไอ้ก้อน fat ไขมันก้อนใหญ่ๆมันก็สามารถแตกตัวกลายเป็นก้อนเล็กๆทำให้สามารถดูดออกมาได้ง่ายในทุกบริเวณของร่างกายนะครับแล้วก็มีพลังงานอัลตราซาวด์ในการทำให้ผิวหนังมันหดตัวได้ในระดับหนึ่งด้วย แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งคือเครื่อง MicroAire เครื่อง MicroAire เป็นเครื่อง Power Assist liposuction เครื่อง Power ใช้พลังงานการสั่นในการตีให้ไขมันแตกตัวแล้วก็ดูดออกมา ก็2เครื่องนี้ก็เป็นถือเป็น 2 เทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดแล้วใช้ทั้ง 2 เครื่องร่วมกันในการดูดไขมันให้กับคนไข้ครับปัจจุบันนะครับโรงพยาบาลของเราก็มีเทคโนโลยีอันนึงที่เข้ามาช่วยในการกระชับของผิวหนังให้มันหดตัวเร็วขึ้นนะครับก็คือเป็นเครื่อง J Plasma หรือว่าเครื่อง Renuvion
การใช้ J Plasma ร่วมกับการดูดไขมันนะครับ ข้อดีก็คือพอเราดูดไขมันไปแล้วเนี่ยผิวหนังเราก็จะเริ่มหย่อนย้วยใช่ไหมครับคือการใช้ J Plasma เนี่ยคือมันจะช่วยทำให้ผิวหนังเนี่ยกระชับได้ดีขึ้น กระชับทันทีตั้งแต่เราเริ่มใช้พลังงานเลย พอเรายิงตัวพลาสมาเนี่ยเข้าไปจับกับเส้นใยคอลลาเจนแล้วเนี่ยตัวเส้นใยคอลลาเจนเนี่ยมันจะหดลงทันทีครับประมาณ 20-30%หลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆหดลงอีกครับใช้เวลาประมาณ 6-9 เดือน แล้วก็ผลลัพธ์นี้ก็คืออยู่ได้นานครับเทียบกับการดูดไขมันปกติ ถ้าไม่ใช้ J Plasma เนี่ยคือเราต้องมีการใส่ชุด stay แล้วก็รอให้ผิวหนังเนี่ยมันหดลงไปเอง การใช้ J Plasma คือเป็นเหมือนช่วยการันตีว่าผิวหนังมันจะหดได้ดียิ่งขึ้นครับ
ทั้ง2เครื่องสามารถใช้ร่วมกันในการดูดไขมันได้ทุกส่วนนะครับเพียงแต่ว่าถ้าบริเวณใบหน้าเราก็ต้องระวังนิดนึงเนื่องจากมันมีเส้นประสาทดังนั้นก็ควรจะต้องดูดไขมันในมือของผู้เชี่ยวชาญนะครับ การเตรียมตัว ก็เหมือนการผ่าตัดทั่วไปเลยก็จริงก็คือให้งดวิตามิน อาหารเสริมประมาณ2อาทิตย์นะครับพวกเหล้าแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ก็ส่วนใหญ่ก็งดประมาณก่อนผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ครับ
ก็คือจริงๆแล้วการพักฟื้นเนี่ยเหมือนกับการผ่าตัดดูดไขมันธรรมดาครับคือไม่ได้ว่าทำให้ต้องบาดเจ็บมากขึ้น หรือว่าต้องพักฟื้นนานขึ้น การผ่าตัดเนี่ยคือหลังการผ่าตัดก็จะต้องมีการใส่ชุดยกกระชับครับ24 ชั่วโมงเนี่ยครับเป็นเวลาแบบช่วงประมาณเดือนแรก หลังจากนั้นก็คือค่อยๆถอดออกได้หัตถการการดูดไขมันก็เป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างมากครับในประเทศเนาะแล้วก็คนสนใจกันเยอะก็อยากจะฝากว่าต้องเลือกสถานพยาบาลที่ปลอดภัยมีมาตรฐานเลือกแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ เพราะว่าการผ่าตัดการดูดไขมันเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่มี ภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตเยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยครับผ่าตัดที่โรงพยาบาลเวชธานีเนี่ยเราก็มีทีมการรักษาที่ค่อนข้างพร้อมครับมีคุณหมอดมยา มีห้องผ่าตัด มีห้องดูแลพักฟื้นหลังผ่าตัด มีทั้ง ICU มีพยาบาลอะไรทีมเราค่อนข้างพร้อม ความปลอดภัยสูงครับ
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถมาปรึกษาเรื่องของการกระชับสัดส่วน ทั้งการดูดไขมันแล้วก็การผ่าตัดนะครับ เพื่อกระชับสัดส่วนนะครับ ได้ที่โรงพยาบาลเวชธานีเลยครับ